เที่ยวไหนครับเต้าอยู่นครนายกค่ะ เที่ยวเขื่อนตอนนี้อยู่แถวเขื่อน ตกหลุมรักรอบที่รัก รอบเดียวก็ได้เดียวพอ นึกว่าไปอุดรกับนารา บ่ได้ไปค่ะ หนูอยู่กทม เตยบอกว่า ทำบุญเสร็จก็ขึ้นสวรรค์ ทำบุญเสร็จก็ขึ้นสวรรค์ต่อวะ ไปเที่ยวไหนงับหนูอยู่ นครนายกค่ะ เขื่อนขุนด่านเหรอพี่เน็ตใช่ค่ะอยู่เขื่อนขุนด่านค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ใบเฟิร์นค่ะ เซ็กซี่จุงว่างี้ อย่างปั่นเอาอีหลี ระวังสันเนาะ ขอสีลิป ตัวนี้เป็นลิปของสุมาลีครับ น้องมาส่งค่ะแล้วนะ เดี๋ยวเดือนเมษาเจอกัน <laughs> ทำนมค่ะปังแน่อ๋อทำนมค่ะ ปังแน่ๆสาธุค่ะ ทุกคนว่าหนูควรทำประมาณเท่าไหร่ดี ถ้าทำนะ อกหัก ทำไงดีฮะมุงพักอกหักก่อน ยังเห็นลงเหอแฟนอยู่ อิ่มมาก บรรยากาศดีอ่ะ500 ซีซีครับ เล็กไป400 ซีซีโอ้โห อกหักจริงๆหาหมู อกหักยังไงก่อน375สวยจริงขอบคุณค่ะ ขออนุญาตถามครับโทรศัพท์แบรนด์อะไรโทรศัพท์หนูใช้เป็น13 Pro Max ค่ะลิปสุมาลีสีไหนเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดูให้นะคะ แต่ว่าที่แน่ๆของสุมาลี400 ซีซีโอ้โหทุกคนมันใหญ่ไปไหมอะ มันไม่มีทิชชู่อะ ทำไมพี่ต้องน่ารัก1,000 ซีซี เธอว่าฉันนมเล็กขนาดนั้นเลยเหรอ ทุกคนไม่มีทิชชู่อ่ะ เดี๋ยวดูสีลิปให้แล้วกัน อ้าวกระเป๋า05เบอร์05 ผู้หญิงกันเองยังหลงหาไอ้เต้า300 ซีซีอาน่าคิด ทุกคนคิดว่าหนูต้องทำจริงๆใช่ไหม <laughs> ทุกคนคือหนูต้องทำจริงๆใช่ไหมถ้าให้หนูทำจริงๆอ่ะกด1แต่ถ้าบอกว่าแบบนี้โอเคแล้วกด2ค่ะ1มาเต็มแน่เลย มา หนูกลับวันที่11โอ้1เยอะเลย หนูกลับวันที่11อุ้ย ทุกคน ทางนี้มันลมเนาะ มันล่มอะ สวยธรรมชาติแล้ว แบบนี้โอเคแล้วใช่ไหม สวัสดีเพื่อนออยนะ ยังมี2กินอะไรคะ กินมักสมค่ะ เศร้าจุง ยังไงไหนเล่า